กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ในวันนี้เราก็ไปอยู่กันในเกม Roblox กันอีกเช่นเคย และในสำหรับ map ที่เราจะมาเล่นในวันนี้ก็คือ Skibi tower defense กันนะครับ สำหรับ map นี้เนี่ยก็คือแบบ ครั้ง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 แรกที่ผมเข้ามาเล่น นะครับ แบบเนี้ย มันมันน่าจะคล้ายๆกับอ่า map Toilet Tower Defense นะครับ นะแบบนี้ แต่สำหรับแบบนี้นะครับที่มันดีกว่าก็คือ มีระบบเนี่ยครับ gift นะ มีให้ใส่โค้ด แต่ก่อนก็มีนะ Toilet Tower Defense ใส่โค้ดอะแต่ว่า ตอนนี้เขาออกแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรทำไมเขาต้องออก มา โอเคนะครับเคมไปก่อนเลยครับ มันมีระบบเคมเนี่ยถือว่าดีนะครับ แต่ว่าใน Toilet Tower Defense อ่ะ เราจะต้อง เอ่อ ยังไง เติม วี ไอ พี ถึงยาวได้นะครับ อ่า อันดับแรกก็คือ ผมเนี่ยจะต้องไปฟาร์มตังสินะ โอ้เลยนี่คือตัวที่ผมมี นะครับ ผมลองเล่นมานิดหน่อยนะครับ คือตาเดียวนะครับ ผมเล่นแค่หนึ่งตา ผมก็ไม่ได้เล่นอีกเลยนะครับ ก็เข้ามาเล่น ล่าสุดก็คือวันนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรา ไปลงไหนดีอะ นี่เลย Toilet Town Toilet Town มันก็น่าจะเหมือนกับเอ่อ Toilet แหละ เอ้ย ไม่ใช่ดิ ใน Toilet Tower Defense Toilet อะไรวะ Toilet เอช คิว ใช่แล้ว ที่ที่เปลี่ยนก็คือเป็น Toilet Town นะครับ โหมดที่จะเล่นลองโหมด Easy ก่อนละกันนะครับ โหมด Easy ก่อนแล้วกัน โหมด Normal ผมกลัวแบบ เล่นไปสักกลางๆเกมเลยเดี๋ยวมันจะแพ้ อ่ะเดี๋ยวลง ที วี Man ก่อนเลยนะครับ ที วี Man damage ยี่สิบห้า วงโจมตี สิบห้า เองเหรอ cooldown ศูนย์จุดห้า โอ้ก็ดีอยู่นะครับ ก็ดีนะครับ ไม่ใช่ดีเลย ตัวนี้ล่ะ เดี๋ยวค่อยวางทีละตัวกันแล้วกันนะครับ ค่อยเป็นค่อยไป ค่อยๆเป็นค่อยๆไป โอ้ นั่นไง หลุดไปละ โอ้ my god อ๋อ hell เดี๋ยววางตรงนี้ คูลดาวหนึ่งวิ มันมันก็ไม่ถึงกับบ้านแตกแล้วมั้ง ไปแค่เนี้ย สามตัว ดูซิลดไปสักเท่าไหร่ โอ้โห ตัวละสิบเลยอะ เอ่อสำหรับ ความภาพสวยนี่ผมให้ ผมให้แมปนี้เนี่ย ได้อยู่นะครับ ก็คือ ภาพมันสีแบบ ดูจะ ออกโทนแบบ เย็นๆนะครับ สงบอะ แต่ว่าตรงนู้น ตรง Toilet Tower Defense เนี่ย ดูเหมือนจะแบบยังไง มัน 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 มัน
A few moments later.
เลือสี่พันเนี่ยนะ ใครมันจะไปเอาลงเว้ย เฮ้ย ไปนู่นแล้ว ไม่ใครมันจะ บ้า ใครมันจะฆ่าได้ โห โอ้โห นี่โหมด easy นะเฮ้ย โหมด hard ตรงไหนเนี่ย โหมด easy ก็ล่อไปแล้ว โอ้โหเหลือสองร้อยเจ็ดสิบ เจ้าช่วย โอ้ my god โอ้ no มันจะหลุดไปแล้ว โอ้ no โอ้ไม่ มันมาอีก เอิม โอเค บ้านแตก สามสิบสองคอย ผม โอเค ผมท้อมากเลย แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเรา use code พี วี พี ได้เลย พี วี พี ใช่ปะ พี วี พี พี วี พี ได้อะไรอ่ะ ได้บูทนะครับ บูทโชค มาสอง สอง สองขวด ก็ดีนะครับ ก็ดี บูทโชคนะครับ เฮ้ย หรือไม่ หรือว่าไม่ดี หาคนลงในเม โอ้โห จะลงในเม ละ ในเมื่อ ผมกากได้ขนาดนี้เพราะฉะนั้น เราต้องใช้วิชา Please Unit นะครับ เป็นวิชาประจำ ประจำของเหล่า Player Toilet Tower Defense นะครับ Please Unit Please Unit นะครับ Please Unit Please Unit เสร็จปุ๊บก็ก๊อปไว้ โทน C หลังจากนั้นก็ trade เลย trade เลยนะครับ trade หาเหล่าผู้กล้าผู้ที่ ใจดี มีน้ำใจเหลือล้นล้นจน เอาเอาตัวไปแจกนะครับ แบบนู้นผมแจกแบบนี้ผมขอเออ ใช่ แบบ แบบนู้นนะผมแจกแต่แบบนี้ผมขอ ดูซิว่าจะมีใครให้ผมไหม ผมว่าไม่ ฮะ Oh my god please unit อ่าหายตัวไปแล้ว ไอเนี่ย sit on the toilet in the middle of the map ไอ้นี่เหรอ อ่ะ นั่งไปแล้ว Mid middle ผมนั่งแล้วนี่ sit on the toilet in the ก็นั่งไปแล้ว ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย เอ เอฟ เค ทำไมหัวผมขึ้นว่า เอ เอฟ เค อ่ะ เอิ่ม งงนะ ผมมีงงนะครับ Please unit Epic please นะครับ E ก็ก็อย่างที่บอกนะครับ แมปแมปไหนอะ แมปนี้ขอ เอ้ย ไม่ใช่ดิ แมปนุ่นแจก แมปนี้ขอ นี่ก็น่าจะเป็น คนไหน bro นะคุณ bro ของเรา กลายเป็นขอทานแล้วล่าสุด ใช่ครับ เป็นขอทาน แมปนู่น เฮ้ยให้จริงเหรอ แบบนู่นแจกแบบนี้ขอ โอ้ ทำให้การเล่นของเรานั้นง่ายมากขึ้นเลย เฮ้ยให้จริงเฮ้ย เฮ้ยให้จริงเว้ย ต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับคนไหนอ่ะ นี่เลยนะครับ อยากจะบอกว่าคุณเนี่ย ได้ออก ออกออกช่องเออ ก็ออกไปหลายรอบแล้ว ไม่ใช่ดิ เออนั่นมันออกในไลฟ์สด เขาบอกให้นั่ง toilet ใน อันนี้เหรอ มันนั่งไม่ได้ เอานั่งได้เฮ้ย พี่นั่งได้ ก็ว่า ว่าทำไมไม่ อ่ามาได้ละเทหน้า player play อ่ะ co-op game co-op co-op Call of Duty อ๋อปัญญาอ่อนนะครับ อะไรในดูซิ quest โห อันนี้รายเดือน open สิบห้า mythic crate reach wave หนึ่งร้อย wave in endless open a mythic unit defeat the scientist toilet Oh my god oh hell no ผมจะทำได้ เออ เมื่อกี้เนาะก็ให้ตัวมาก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับ อืม ดี เจ ที วี Man โอ้ย ขอไปครับ ดีว่า เป็นหวัดนิดนิดไม่นิดอ่ะ เป็นหลายวันละ อ่าไหนดูซิน้องเขาให้ตัวไหนมา ไอ้เหี้ยจอคอมจะดับอีกแล้ว โอเคดับแล้วนะ Clock Woman แล้วก็ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ clock ดิ clock เออ พูด clock เดี๋ยวก็โดนลุมหมด Dark Speaker Man Speaker Woman Dark Speaker Man ไหนดู stack ซิ ศูนย์จุดหก หนึ่งวิเป็น ศูนย์จุดหก เจ้าคิดชาไหนดูสิ อู้ Spotlight Man นะเนาะเขาบอกว่า slow นะครับ และไอจอคอมนี่มึงเป็นเหี้ยอะไรมึงจะดับอะไรนักหนาฮะ ภารกิจของเราในวันนี้ก็คือ ผมอะ ต้องผ่านมันให้ได้โหมด medium อะ เออ หนึ่งสองสามสี่ไม่ใช่สี่ตัวไอสัตว์มึงหยิบให้กูสามตัวไอ้เหี้ย ขออภัยในคำหยาบเนื่องจากว่าผมมาหัวร้อนมาก มาตัวที่ห้าไหนดูดี เออซาแมน ทุกคนเทรดมาแล้วผมไม่ติด และน้องเขาก็คือแบบเข้าในเกมมาปุ๊บมาเอาตัวให้ผมก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับไม่งั้น คลิปนี้ไม่จบนะ อ่า เปิดบูธมาเลยนะครับเพราะว่าเกมนี้เขาแจกนะครับไม่เหมือน เอ้ยไม่ใช่เกมดิไม่เหมือน map map นู้นนะ แบบนู้นเขาไม่แจกนะเขาขี้งกนะครับ ภาษาถิ่นบ้านผมเขาเรียกว่า อะไรนะ ไม่ไม่พูดดีกว่า ละไหนดูสิ ใจจริงอยากได้ตัวเงินมากเลยนะครับ เพราะว่ามันน่าจะดีมากเลย มาแต่ Insane Wave นี่ สี่สิบ wave นี่ใครมันจะเล่นถึงวะเนี่ย แต่ก็มีคนเล่นนะครับ เสียดายนะแบบนี้ เสียดายอย่างเดียวคือมันใช้เวลาเล่นนานโคตรๆนานจนผมไม่อยากจะเล่น มันเป็นรอบที่สองนะครับ เริ่มมันก็ต้องวางสปอตไลท์นี่จากว่ามีความสามารถตีแบบ เอ โอ อี แล้วก็ slow นะครับ ซึ่งมันดีมากเลย แต่ถ้าผมวางตัวนี้ตัวแต่ตัวนี้มัน slow ไม่ได้นะครับ แต่มัน เอ โอ อี ได้นะข้อดีของมัน แล้วก็นี่เลย โอ้โห ตัวใหญ่กว่าไอ้นี่ตั้งกี่เท่าวะเนี่ย อันไหนเดี๋ยวผมวางไปก่อน ตัวนี้รู้สึกว่า ไม่มีความสามารถใดๆเลย มีดีแค่ damage วงแล้วก็ cooldown เอ่มก็ดีนะครับ แล้วก็วาง Dark Speaker โอ้โจมตีแบบ เดียว นะครับ cooldown อู้ มีดีก็ ก็แค่ ก็ ก็ damage ก็ยังไม่เท่ากับ Clock Woman นะครับ Clock Woman damage ยังไม่เท่านะ อู้เงินอัปเกรดน้อยมาก โอเค ผมรู้สึกว่ามันจะไม่คุ้มละ ไหนดูสิ อันนี้ก็เป็นการเล่นครั้งแรกนะครับครับผมใครที่เห็นผมเล่นแล้วมันขัดใจยังไงก็ขออภัยด้วยนะ ก็คือ มันก็ครั้งแรกนะครับ ตามภาษาคนเล่นครั้งแรกนะครับ อันนี้เรียบเกตเลย พันห้า ศูนย์จุดแปด นะครับ คูลดาว ส่วนวง สามสิบสอง ถ้าผมวางตรงกลางมันก็จะคุมหมดนี่เลย โอ้ว้าว แต่ผมมาวางตรงนี้ก็ ก็ดี หลายไหนเดซี่มาดู เอ่อเขาเรียก ดี เจ ดีเจแมน damage เบามาก แต่ cooldown อ่ะดี แล้วข้อดีอีกอย่างก็คือโจมตีแบบ เอ โอ อี นี่แหละ รวมๆแล้วก็ดีนะครับ ก็ดี แต่เหนือสิ่งอื่นใดเลยก็ต้องขอขอบคุณ น้องคนเมื่อกี้มากเลยนะครับ ถ้าไม่ได้เขาผมคงไม่ได้ไอ้หนึ่งสองสามสี่ห้าตัวนี้มาเล่น ส่วนตัวนี้เนี่ย เอา วางไม่ได้อะ อู้ตูปุ๊บผมรู้สึกว่า เกมมันบั๊กเหรอ หรือว่าผมโง่เอง วางยังไงวะนี่ เอาเฮ้ย ฮะ วางบนพื้นไม่ได้ แต่วางบนนี้ได้ อึ้งเลยครับอึ้งเลยตอนนี้ โอเคอย่างนี้ก็ช่างมันเถอะนะครับ เดี๋ยวดูสิ damage อันนี้น่าจะเน้น damage นะครับ แต่ cooldown นี่ก็คือโอ้โห toilet น่าจะเข้าฐานไปแล้ว ไอ้นี่มันเพิ่งยิงได้หนึ่งนัด แต่เจสปิกเอ้ย ไม่ใช่ดิ Clock Woman เนี่ย แบกทีมมากเลยนะครับ โอ้โห อัพขั้นสุดท้าย สี่พันห้าร้อย เผลอๆยังไม่ยังไม่จบใช่ปะ จบแล้ว ถึงเวลสี่ก็พออะไรมันมาก นะ ไหนดูสิ หนึ่งพันห้าร้อย สองพันห้าร้อย อัพตันละ อืมผมควรอัพตัวนี้ก่อนนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย หรือว่าผมควรอัพ นี่ ไม่ไหวจริง โอ้และนี่ก็คืออัพตันอยู่ที่เวลสี่อันนี้อัพตันอยู่ที่ยังไม่อัพตันเลย damage หนึ่งพันสองร้อยวงสามสิบ cooldown ศูนย์จุดหกอู้ก็ดีนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะอัพ โอ้โหนี่สี่พันห้าร้อยแน่นอนผมอัพตัวนี้ก่อน เออ ไหนดูสิ เอาละอัพตันนะครับ damage หกร้อยวงสามสิบ cooldown ศูนย์จุดสาม สามห้า ดีกว่าตัวนี้นะครับ ผมคิดว่าดีกว่าตัวนี้เพราะว่า cooldown มันน้อยแล้วก็โจมตีแบบ เอ โอ อี ด้วยนะครับโจมตีแบบหมู่นั่นแหละนะเอาง่ายๆตัวนี้ก็โจมตีแบบหมู่นะครับแต่เสียดาย cooldown น้อยไป ตัวนี้เนี่ยเอาไว้สู้กับบอสโดยเฉพาะเลยนะ damage สองพันห้าร้อย เลย ใช่ damage มันสองพันห้า โอ้โห เกือบตาย ตายหาแล้ว ตายไปหนึ่งตัวแล้ว แอนิเมชันการโจมตีนี่ก็คือได้นะครับ ก็ยังดีกว่าเอาหมัดชกแบบธรรมดาธรรมดากว่าแบบนู่น เนี่ย ตัวนี้ก็คือตีแตกต่างกันมาก ดีกว่าเอาหมัดแบบเสยหน้าแบบแผะ แผะ แผะไปทีละนิด <laughs> อู้ วงสี่สิบเลย damage สองพันห้า กูดาวศูนย์จุดห้าก็ดีนะครับ ไม่ถือว่าดีเลยแหละ ไม่ใช่ก็ดีเฉยๆนะครับ Evil Overlord เจอกันสองรอบแล้ว อันนี้ damage สองพันห้านะครับ เอ้ยไม่ใช่ดิ ค่าอัพสองพันห้า อัพตันหมดแล้วนะครับ เหลือแค่ตัวนี้ตัวเดียวเพราะมันจะอัพ แพงมากๆ มาขอมากขอมาก นี่ไงบอส Hacker Toilet กำลังจะตายแล้ว เหลือเลือดแค่หกพันแล้วก็ ตายหาอู้ได้เงินมาแปดร้อยว้าว สวยงามพระรามเป็ด เอาล่ะนะครับ ก่อนจะปิดคลิปผมก็ขอทำการ สุ่มนะครับ เพื่อแสดงยืนหยัดว่าผมเป็นคนที่ดวง ไม่ได้เปิดไมค์ใช่ไหม สวยงามไอ้เหี้ยไม่งั้น ขออภัยในคำหยาบนะครับ พอดีตกใจไปนิดนึง เดี๋ยวเขาก็ว่าเป็นบ้าหรอก สาม อี พี คาแรกหนึ่งทองตัวอะไรก็ได้ นะครับ ซึ่ง เอ่อ ยังไม่ได้รีวิวตัวนี้ แต่ก็ช่างมันเถอะนะครับ ทุกคนก็น่าจะเล่นแมปนี้กันหมดแล้ว แล้วยกเว้นผมคนเดียว แต่ก่อนจะปิดคลิปผมก็ขอสุ่ม ทุกคนได้ดูนะว่าความเกลือเรือเรือของพาลมเนี่ย มันจะเป็นยังไง ล่ะ Epic Case นะ เดี๋ยวผมจะเปิดนะครับ อันดับแรกเราก็ต้อง บูทโชว์กันหน่อย เออ ไหนๆเขาก็แจกนะใช้ให้คุ้มแล้ว เพราะผมจะไม่มาเล่นแบบนี้เป็นรอบที่สอง ถ้าทุกคนไม่ขอนะ เอาล่ะ นี่ เปิด Epic เฮ้อ ไหนดูซิผมจะได้อะไร เอาล่ะ ผมขอ ผมขอตัวดีๆ ความคิดดี คิดอะไรกันน่ะ ไม่ดีไม่ดี ฮะ อย่าคิดมาก สุ่มอีกสามรอบ Epic เหอะนะ เฮ้ย epic จริงว่ะ เออนั่นแหละ ดีไม่อาร์มคิดดีอีกรอบหนึ่งไหนดูสิ อู้ผมได้ epic มา เอ โอ อี นะครับ ตอนนี้โจมตี เอ โอ อี เอ โอ อี อันนี้น่าจะเป็น splash splash อันนี้ก็คือแบบเดียวนี่ เอ โอ อี เอ โอ อี เอ โอ อี ที่เหลือก็คือปกติหมดเลย ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สำหรับใครที่ชอบก็กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับ ในสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย